เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างแคนและการอัพเลเวลแคนไปจนถึงเลเวลสามนะครับ โดยการสร้างแคนและอัพเลเวลแคนไปจนถึงเลเวลสามนั้นไม่ยากเลย เริ่มกันที่การสร้างแคนนะครับ การจะสร้างแคนเพื่อนๆต้องมีเลเวลตัวละครเลเวลสิบขึ้นไป เพียงแค่นี้นะครับ จากนั้นให้เราไปคุยกับนักบวชใหญ่ที่อยู่ภายในวิหารไอฮัสซัตตามเมืองต่างๆ เมื่อคุยกับเขาแล้ว เลือกแคน จากนั้นเลือกสร้างแคนใหม่ แล้วใส่ชื่อแคนที่เราจะตั้งลงไปนะครับ จากนั้นกดยืนยัน เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถสร้างแคนเลเวลศูนย์มาได้แล้วนะครับ ซึ่งแคนเลเวลศูนย์สามารถรับคนเข้าแคนได้ถึง สิบ คนเลยทีเดียว ต่อมาจะเป็นวิธีการอัพเลเวลแคนนะครับ จากเลเวลศูนย์เป็นเลเวลหนึ่ง เงื่อนไขในการอัพเลเวลนะครับ จะต้องใช้ skill point ของตัวละครหัวหน้าแคนจำนวน สามหมื่น และเงินอารีนาอีก หกแสนห้าหมื่น อารีนาในการอัพเลเวลแคนจากศูนย์ไปเลเวลหนึ่งนะครับ โดยแคนเลเวลหนึ่งจะสามารถรับสมาชิกเพิ่มได้ถึง สิบห้า คน รวมถึงได้สิทธิ์การใช้โกดังแคนด้วยนะครับ เมื่อเงื่อนไขพร้อมแล้วให้คุยกับ เอ็น พี ซี นักบวชใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เลือกแคน เพิ่มเลเวลแคน ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายข้อมูลเงื่อนไขต่างๆในการอัพเลเวลแคนนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุด เลือกเพิ่มเลเวล เท่านี้ก็จะสามารถอัพเลเวลแคนจากเลเวลศูนย์เป็นเลเวลหนึ่งได้แล้วนะครับ ต่อมาอัพแคนจากแคนเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลสอง เงื่อนไขการอัพแคนนะครับ จะใช้ skill point จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น และเงินอารีนาอีก สองล้านห้าแสน อารีนาในการอัพแคนเลเวลสองนะครับ ซึ่งก็จะสามารถเพิ่มจำนวนสมาชิกได้ถึง ยี่สิบ คนกันเลยนะครับ เมื่อเงื่อนไขพร้อมแล้วก็ทำแบบเดิมเลยครับ เลือกแคน เพิ่มเลเวลแคน เพิ่มเลเวล เท่านี้ก็จะสามารถอัพเลเวลแคนจากเลเวลหนึ่งไปเป็นเลเวลสองได้แล้วนะครับ ในส่วนของการอัพเลเวลแคนเป็นเลเวลสามจะสามารถรับสมาชิกได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า คนเลยทีเดียว และสามารถตั้งฉายาได้ใช้รูปแคนได้ โดยจะใช้ skill point ทั้งหมด ห้าแสน และไอเทมหลักฐานแห่งเลือด ซึ่งไอเทมหลักฐานแห่งเลือดจะต้องไปกำจัดมอนสเตอร์นางพญาสีเลือด ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าประตูต้องห้ามชินเลน เมื่อเราได้รับไอเทมหลักฐานแห่งเลือดแล้ว ให้เรานำมาส่งให้กับตัวหัวหน้าแคลน จากนั้นจึงไปคุยกับ เอ็น พี ซี นักบวชใหญ่อีกครั้ง เพื่อเพิ่มเลเวลแคลน เพียงเท่านี้ก็จะสามารถอัพเลเวลแคลนจากเลเวลสองเป็นเลเวลสามได้แล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถกดติดตามได้ที่ YouTube Channel Lineage two Asia ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ